I'll be back.
ครับสวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาในคลิปพิเศษต้อนรับปีใหม่ของช่องเรา โดยในครั้งนี้ผมจะขอหยิบยกภาพยนตร์ชื่อดังตลอดกาลนั่นก็คือ The Terminator ภาคหนึ่ง มานำเสนอว่ามีอาวุธอะไรน่าสนใจบ้าง ครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ ครับรุ่นแรกก็คือ เอ เอ็ม ที Hardballer Long Slide ครับ ถ้าหากกล่าวถึงปืน signature ที่ทำให้คอภาพยนตร์ติดตากันมากที่สุดในเรื่องก็คงหนีไม่พ้น เอ เอ็ม ที Hardballer ที่จะพบเห็นได้ในหลายๆฉาก มันเป็นตระกูลปืนพกที่เป็นเหมือนร่างโคลนของเจ้าโคล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาดลำกล้อง จุดสี่ห้า เอ ซี พี มันเป็นปืนพกที่ผลิตขึ้นมาโดย Arcadia Machine and Tool โดยเจ้า Hardballer นี้จะขึ้นสายพานการผลิตตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึงปีคริสตศักราช สองพันสอง โดยเจ้า Hardballer รุ่นแรกนั้นจะเป็นรุ่นที่ผลิตขึ้นมาจาก stainless steel เพิ่มความงามและความแข็งแรง โดยการผลิตนี้ก็ได้นำแบบพิมพ์เขียวของเจ้า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาพัฒนาเพิ่มเติมนิดหน่อย และทำการผลิตมันจึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่จะเหมือนกันซะขนาดนี้แต่ข้อแตกต่างหลักๆก็คือ ศูนย์เล็งของเจ้า Hardballer สามารถปรับได้ และ safe หลังอ่อนจะมีความยาวกว่านิดหน่อย ส่วนในรุ่นที่พบเห็นในคนเหล็กภาคหนึ่งนี้ จะเป็นรุ่น เอ เอ็ม ที Hardballer รุ่น Long Slide มันเป็นรุ่นที่มีลำกล้องและสไลด์ยาวเป็นพิเศษ ซึ่งลำกล้องของมันจะมีความยาวถึง เจ็ด นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร แถมมากับศูนย์เลเซอร์ด้านบนที่เพียงนำนิ้วไปแตะไกปืน เลเซอร์ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความแม่นยำได้เป็นอย่างดี ครับรุ่นต่อไปก็คือ Uzi Submachine Gun มันเป็นปืนกลมือที่เราจะพบเห็นกันในฉากบุกบาร์มันก็คือ Uzi Submachine Gun ตัวมาตรฐานแน่นอน และฉากที่อาโนชวาเซเนเกอร์ได้พูดในหนังว่า
ปืนอูซี่เก้ามม
นั่นแหละครับ ทำให้พอเดาได้เลยว่าเป็นตัวมาตรฐาน มันเป็นปืนกลมือที่มีลำกล้องยาวถึง สิบ นิ้ว หรือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แถมเมื่อปรับเป็นโหมดอัตโนมัติ หรือ Fully Automatic แล้ว มันจะมีอัตราการลั่นกระสุนเร็วถึง หกร้อย นัดต่อนาที และแน่นอนว่ามันเป็นปืนกลมือที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร Parabellum แน่นอน หากใครอยากทราบประวัติเพิ่มเติม ผมได้จัดทำคลิปไว้แล้วนะครับ คลิกได้เลย ครับ แล้วก็มาถึงปืนลูกซองประจำเรื่องอีกหนึ่งกระบอก นั่นก็คือ Franchi เอส พี เอ เอส สิบสอง ที่เราจะพบเห็นอาโนชวาเซเนเกอร์ใช้งานอยู่ตลอดเรื่องเลยทีเดียว มันเป็นปืนลูกซองประจันบานที่ได้รับการผลิตขึ้นมาครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มันเป็นปืนลูกซองที่ได้รับการผลิตขึ้นมาโดยบริษัทอาวุธฟรังกี้แห่งประเทศอิตาลี เจ้า เอส พี เอ เอส สิบสอง มันเป็นปืนลูกซองที่มีโหมดการยิง สอง โหมดในกระบอกเดียว
นี่ของอิตาลี คุณใช้ปั๊มหรือว่าออโต้ก็ได้
นั่นก็คือโหมด semi-automatic หรือโหมดการยิงทีละหนึ่งนัด และโหมด pump action ซึ่งโหมด pump action นี้มันก็คือโหมดชักยิงทีละหนึ่งนัดนั่นเอง โดยในรุ่นที่เราจะพบเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น จะเป็นรุ่นที่สามารถพับพานท้ายได้ ซึ่งแน่นอนว่าในภาพยนตร์จะเป็นรุ่นที่มีตะขอมาด้วยนะครับ ตะขอนี้สามารถหมุนได้ครั้งละ เก้าสิบ องศา มันจะมีหน้าที่รองใต้แขนผู้ใช้งานเมื่อต้องการยิงมือเดียวนั่นเอง ครับ แล้วก็มาถึงปืนไรเฟิลจู่โจม อีกหนึ่งกระบอกของเรื่องนั่นก็คือ เอ อาร์ สิบแปด มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ได้เข้าซีนในภาพยนตร์เรื่องนี้หลายต่อหลายซีนเลยทีเดียว Armalite เอ อาร์ สิบแปด มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operated กลไกของมันก็คล้ายๆกับปืนไรเฟิลจู่โจมซีรีส์ เอ อาร์ สิบห้า เพียงแต่ท่อ gas tube ส่งแก๊สกลับไปโหลดกระสุนนัดต่อไปจะมีความสั้นกว่ามาก เอ อาร์ สิบแปด มันเป็นปืนที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต้ มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ได้รับการออกแบบขึ้นมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดย Armalite ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งผู้ที่ร่วมกันออกแบบนั่นก็คืออาร์เธอร์ มิลเลอร์ ยูจีน สโตเนอร์ จอร์จ ซูลิแวน และชาลส์ ดอร์เชสเตอร์ มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ออกแบบขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเพื่อนสนิทของปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า ที่ภายหลังได้ไปประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ เอ็ม สิบหก นั่นเอง และในรุ่นที่มีแต่โหมด semi-automatic เท่านั้น ก็จะรู้จักกันในชื่อ เอ อาร์ หนึ่งแปดศูนย์ อีกด้วยนะครับ แต่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็ เอ อาร์ สิบแปด แน่นอน ครับ แล้วก็มาถึงปืนลูกโม่ประจำเรื่องนี้อีกหนึ่งกระบอก นั่นก็คือ Smith and Wesson เค สามสิบแปด Combat Masterpiece Revolver Model สิบห้า มันเป็นปืนพกลูกโม่หกรูที่เราจะพบเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้หลายฉากเลยทีเดียว เช่นฉากที่คริสคายแย่งมาจากตำรวจ ฉากที่ตำรวจใช้ป้องกันสถานี หรือแม้แต่ฉากที่อาโนชวาสเนเกอร์ใช้งานตอนขับมอเตอร์ไซค์นะครับ มันเป็นปืนพกลูกโม่ที่มีระบบการทำงานแบบ Double Action Revolver มันจะมีศูนย์เล็งคู่ตัวแบบเปิดสามารถปรับได้ มันจะมีลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสามแปด Special และความยาวของลำกล้องจะมีความยาวแค่ สี่ นิ้ว หรือ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรเท่านั้น ถึงแม้ว่าในภายหลังจะมีผู้ใช้งานหลายราย ต้องการให้มันมีความยาวลำกล้องยาวกว่านี้ แต่ทาง Smith and Wesson ก็ชิวๆและบอกไปว่า ไม่เอาไม่คลาสสิก ไม่น่าจดจำ อันนี้ล้อเล่นนะครับ โดยเริ่มต้นเดิมที เราจะรู้จักกันในชื่อ เค สามสิบแปด Combat Masterpiece ซึ่งภายหลังในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด Smith and Wesson ก็ชิวๆและบอกว่าไม่เอาไม่คลาสสิก ไม่น่าจดจำ ก็เลยจับมันมาเปลี่ยนชื่อซะเลย จนกลายมาเป็นชื่อ Revolver Model สิบห้า เพราะทาง Smith and Wesson มีความต้องการเปลี่ยนชื่อปืนพกรุ่นต่างๆของพวกเขา ให้แต่ละชื่อเป็นชื่อรุ่นโมเดลแทนนั่นเอง ครับ แล้วก็มาถึงปืนลูกโม่อีกหนึ่งกระบอกของเรื่อง นั่นก็คือ Ruger Security Six มันเป็นหนึ่งในรุ่นที่พบเห็นในหลายฉากในภาพยนตร์เรื่องนี้ มันเป็นปืนพกลูกโม่ที่มีระบบการทำงานแบบ Double Action Revolver ปืนลูกโม่รุ่นนี้ได้รับการเปิดตัวครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และขึ้นสายพานการผลิตจนไปถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เลยทีเดียว โดยโรงงานที่ผลิตปืนพกรุ่นนี้ก็คือ Sturm Ruger and Company ปืนพกรุ่นนี้ออกแบบขึ้นมาเพื่อขายให้กับหน่วยรักษากฎหมายต่างๆ ขายเพื่อใช้งานในทางการทหาร และยังขายให้กับพลเรือน เอาไปนอนกอดเฝ้าบ้านกันด้วยนะครับ ครับ เราก็ยังอยู่ในหมวดลูกโม่กันต่อนะครับ ปืนลูกโม่ที่ได้เข้าซีนอีกรุ่นก็คือ Colt Python มันเป็นปืนลูกโม่ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัม มันเป็นปืนลูกโม่ที่ได้รับการผลิตโดย Colt Manufacturing มันได้เปิดตัวครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมันก็เป็นปีเดียวกันกับที่ทาง Smith and Wesson เปิดตัวปืนลูกโม่สุดคลาสสิกนั่นก็คือ Smith and Wesson เอ็ม ยี่สิบเก้า ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสี่สี่แมกนัมอีกด้วย เจ้า Colt Python มันเป็นปืนที่ทางโคลออกแบบและผลิตขึ้นมา เพื่อเจาะกลุ่มตลาดระดับพรีเมียม เจาะกลุ่มนักสะสมปืน จนทำให้นักเขียนชีวประวัติปืนหลายๆคนในสมัยนั้น ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้า Colt Python มันจัดเป็นปืนพกที่มีการผลิตที่ดีที่สุดที่เคยมีมาอีกหนึ่งกระบอกของโลกเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกของเรื่องนั่นก็คือ อิทาชา สามสิบเจ็ด หรืออีกชื่อก็คือ เอ็ม สามสิบเจ็ด Shotgun เราจะพบเห็นในภาคนี้ได้ในรุ่นที่เป็นรุ่นมาตรฐานที่คริสคายได้นำมาตัดพานท้ายออกเพื่อลดความยาวของปืนลง และฉากที่อาโนชวาเซเนเกอร์ถือตอนนั่งอยู่บนรถตำรวจ มันเป็นปืนลูกซองที่มีระบบการทำงานแบบ pump action หรือชักยิงทีละหนึ่งนัด มันเป็นปืนลูกซองที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมากเพื่อตลาดพลเรือน ทหาร และตำรวจ โดยเจ้าลูกซองรุ่นนี้ มันเป็นปืนที่ได้จดสิทธิบัตรในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โดยผู้ออกแบบนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือนักออกแบบอัจฉริยะแห่งยุค จอห์น เอ็ม บราวนิงนั่นเอง ครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงปืนไรเฟิลจู่โจมที่เข้าซีนเรื่องนี้อีกหนึ่งกระบอกนั่นก็คือ เอ็ม สิบหก Rifle เราจะพบเห็นได้ในฉากที่ตำรวจนำออกมาใช้งานเพื่อปกป้องสถานีตำรวจนะครับ ชื่อปืน เอ็ม สิบหก นั้นเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของปืนเล็กยาวจู่โจมประจำกาย ที่ทางกระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้นมาภายหลังจากการรับปืน เอ อาร์ สิบห้า ขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร โดยปืนทรง เอ อาร์ สิบห้า นี่แหละครับ มันเป็นปืนที่ออกแบบโดย ยูจีน สโตเนอร์ วิศวกรแห่งบริษัทอาร์มาไลท์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ อาร์ สิบห้า มันเป็นผลพวงมาจากโปรเจกต์ซาโว โดยในโปรเจกต์นี้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อจัดหาอาวุธประจำกายรุ่นใหม่เพื่อเข้าประจำการในกองทัพอากาศและกองทัพบกสหรัฐอเมริกาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง ครับรุ่นต่อไปก็คือ จี สาม Battle Rifle เราจะพบเห็นได้ในบางฉากในเรื่อง แต่ที่จะเห็นและจำได้สุด ก็คงเป็นฉากบังเกอร์ในอนาคต มันเป็นปืนไรเฟิลที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต้ มันเป็นปืนที่ออกแบบขึ้นมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยผู้ออกแบบก็คือบริษัทอาวุธ ซี อี ที เอ็ม อี Mauser และ Heckler and Koch ซึ่งต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้มีการผลิตออกมา โดยผู้ผลิตก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือ Heckler and Koch นั่นเอง และก็ได้ทำการตลาดขายไปทั่วโลกอีกที จนทำให้ภาพยนตร์หลายๆเรื่อง รวมไปถึงคนเหล็กภาคหนึ่ง ก็ได้มีการนำมาออกซีนอีกด้วยนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงปืนแห่งอนาคตอีกหนึ่งกระบอก ด้วยความแปลกของรูปทรง จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นำมาทำให้มันกลายมาเป็นปืนแห่งอนาคต ซึ่งปืนนี้ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่ออกแบบมาได้แปลกประหลาดมากอีกหนึ่งกระบอก แต่ก็มีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน มันเป็นปืนที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต และ เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตร มันเป็นปืนที่มีระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operated Rotating Bolt อัตราการลั่นกระสุนเร็วถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที โดยผู้ออกแบบและผลิตก็คือ บริษัทอาวุธ Valmet แห่งประเทศฟินแลนด์นั่นเอง ครับ ปืนต่อไปก็คือ เอ็ม สอง Browning เอ็ม สอง Browning มันเป็นปืนกลหนักที่เราจะพบเห็นได้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยจะพบเจอในฉากโลกอนาคต แถมยิงเป็นพลาสมาซะด้วย ซึ่งในเรื่องจริงนั้นมันเป็นปืนกลหนักที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด จุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี มันเป็นปืนที่ออกแบบขึ้นมาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยผู้ออกแบบนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือจอห์น เอ็ม บราวนิง และเจ้า เอ็ม สอง Browning นี่แหละครับ มันก็ยังมีชื่ออีกชื่อว่า มาดิอุส อีกด้วย หากใครอยากทราบประวัติของเจ้า เอ็ม สอง Browning ผมได้จัดทำคลิปไว้แล้วนะครับ และก็มาถึงปืนกระบอกสุดท้าย นั่นก็คือ Lahti แอล สามสิบเก้า นั่นเอง เราจะพบเห็นได้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ในฉากร้านขายอาวุธที่เราจะเห็นกันแวบๆ นั่นแหละครับ เอามาประดับกันเฉยๆ เจ้า Lahti แอล สามสิบเก้า มันเป็นปืนต่อต้านรถถังสัญชาติฟินแลนด์ มันจะมีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ระวังโควิดกันด้วย ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ